แปลไทยโดยเพจ แปลไปใครอ่าน ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ เย่เสี่ยวเอ๋อข้าคิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าเจ้าจะสามารถเข้ามาเป็นลูกศิษย์ของลานชั้นในได้ นี่เจ้าตั้งใจมารอข้าที่ประตูนี่งั้นเหรอ ตามข้ามารองคณบดีขอให้ข้ามาพาเจ้าไปพบ การที่จะเข้าไปในลานชั้นในได้โดยที่ไม่ถูกโจมตีจากอาคมคือการให้สาวกของลานชั้นในจับมือและนำทางไปอย่างนั้นเหรอ ฉลาดนี่ ที่นี่น่ะเหรอคือลานชั้นในนะ น้ำตกที่ไหลดินตรงดิ่งลงเบื้องล่างเปรียบได้กับหนทางของช้างเผือก เออนี่เย่เสี่ยวเอ๋อมีความสามารถในการเขียนบทกวีได้ยอดเยี่ยม มันช่างเป็นบทกลอนที่วิเศษอะไรเช่นนี้ ตอนนี้ที่ลานชั้นในมีสาวกทั้งหมดแปดคน ข้าอยู่อันดับที่แปดตามกฎแล้วเจ้าต้องเรียกข้าว่าพี่สาว พี่สาวอย่างนั้นเหรอ สาวขี้เหม็นคนนี้อายุน้อยกว่าข้าซะอีก อวดเก่งจริงๆ ช่างมาเถอะ ตอนนี้ข้าไม่อยากมีปัญหา ได้เลยพี่หลิงเฟย อืมในลานชั้นในของเรามีครูอยู่สองคน คนแรกคือคณบดี อีกคนคือรองคณบดี บางครั้งก็จะมีผู้อาวุโสมาสอนบ้าง ดังนั้นในลานชั้นในจึงไม่ง่ายเหมือนในลานชั้นนอก เจ้าจำไว้ด้วยล่ะ น้องสาวคนเล็ก เออใช่ใช่ใช่ขอบคุณพี่สาวที่เตือนข้านะ ข้าจะจำไว้ให้ดีเลยล่ะ วังแห่งจักรวาล เคารพผู้อาวุโสหวางทูซะสิ เอ๊ะ รีบเข้ามาทักทายเร็วเข้า ข้าคือผู้อาวุโสหวางซู มีหน้าที่สอนนักเรียนใหม่ อืมน้องชายคนนี้ดูเด็กกว่าข้าซะอีก เขาเป็นผู้อาวุโสได้ยังไง ต้องมีอะไรบางอย่างผิดปกติแน่ๆ เคารพผู้อาวุโสหวาง เจ้าคือเย่เสี่ยวเอ๋อลูกศิษย์คนใหม่อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว เมื่อเจ้าเข้ามาที่นี่ลานชั้นในแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำคือเรียนรู้ที่จะเคารพครู มามา มาชงชาให้ข้าหน่อยสิ อืม คนคนนี้ไม่ใช่ผู้อาวุโสอย่างแน่นอน ลิงเฟยคงจงใจกลั่นแกล้งกันแน่ <laughs> ได้ค่ะ ระบบเอาน้ำพริกเผาออกมา ผู้อาวุโสเชิญดื่มชาได้ เออตกลงพูด นี่มันอะไรกัน ทำไมถึงเผ็ดขนาดนี้ เย่เสี่ยวเอ๋อทำไมชานี่ถึงเผ็ดนะ นี่เจ้าวางยาครูของเจ้าอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ การน้ำชานี่วางอยู่บนโต๊ะข้างหน้าของท่านแล้วยังคนก็เห็นอยู่ ข้าใส่ยาอะไรลงไปได้ล่ะ <laughs> เย่เสี่ยวเอ๋อนี่เจ้า <laughs> มาเถอะผู้อาวุโส ข้าจะนวดให้ท่านเองนะ นี่คือการนวดแบบครอบครัวของข้าหลังจากนวดเสร็จท่านจะสดชื่นมากเลยคอยดูนะ อ้าได้โอ้เจ็บไหล่ของข้าอ้าว เป็นยังไงบ้างพวกผู้โสหวางท่านว่าข้านวดเก่งไหม เจ้าเจ้า เออหรือจะให้เรียกว่าพี่หวางดีล่ะ เออน้องสาวนี่เจ้ารู้เรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ตั้งแต่ตอนที่พี่หวางพูดข้าก็รู้แล้วว่าจะมีพวกผู้โสแบบนี้อยู่ในที่ยืนถังได้ยังไง เย่เสี่ยวเอ๋อนี่เจ้ารู้เรื่องนี้ตั้งนานแล้วและจงใจล้อเลียนเราอย่างนั้นเหรอหลิงเฟยเจ้าก็รู้นี่เจ้าอาจจะรำคาญข้าไม่ได้นะ ระบบนำบัตรเชื่อฟังออกมา ฟุบ เอ๊ะนี่มันอะไรกัน เออฟิลเออทำไมแกะไม่ได้ล่ะ มันเรียกว่าการสังเกตการและตอนนี้พวกเจ้าสองคน จงเรียกเขาว่าพี่เย่พร้อมทั้งโค้งคำนับด้วยและตะโกนว่าพวกวุโสเย่แข็งแกร่ง เอ๊ะไอเรียกเจ้าว่าพวกวุโสเย่อย่างนั้นเหรอ พวกวุโสเย่ผู้แข็งแกร่ง ถึงแม้ว่าข้าเย่เสี่ยวเอ๋อจะเพิ่งเข้ามาที่ลานชั้นในเนี่ยเป็นครั้งแรกแต่ข้าไม่ยอมให้ใครมารังแกข้าง่ายๆหรอกนะพวกเจ้าจำไว้ด้วยล่ะ เออพวกเจ้าสองคนมาสมควรแล้วที่ถูกน้องสาวแกล้งเนี่ย <laughs> น้องสาวเจ้าน่าจะทรมานหวังซูกับหลิงเฟยไปอีกสักพักก็ดีนะ พี่สาวสิ ทำไมนั่งบนคานตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แน่นอนก็ตั้งแต่การแสดงดีๆของพวกเจ้าเริ่มต้นขึ้นยังไงล่ะ ข้าจำได้ว่าระหว่างทางเนี้ยหลิงเฟยกล่าวว่าพี่สาวคนที่สี่ชื่อชินซีหยานและพี่ชายคนที่สามชื่อซานฉีพวกเขาอยู่อันดับที่ห้าขั้นที่เจ็ดและขั้นที่แปด พี่ซีอย่าแซวข้าหน่อยเลยนะ แปลกนะข้าไม่รู้สึกเจ็บเลยแต่กลับรู้สึกสดชื่นมากกว่า ฮะข้าช่วยท่านได้นะตรงกระดูกคอของท่านเอ่อครั้งเนี้ยข้ากินไม่แพ้หรอกนะข้าจะช่วยซ่อมกระดูกให้ท่านเองพรูด ขอแค่ทองคำยี่สิบตำลึงก็พอแล้วล่ะ <laughs> เย่เสี่ยวเอ๋อเย่เสี่ยวเอ๋อ เย่เสี่ยวเอ๋อ ฉือชู เย่เสี่ยวเอ๋อเยี่ยมมากที่เจ้ามาถึงลานชั้นในได้แล้วแบบนี้เราจะฝึกด้วยกันอีกในอนาคตนะ ใช่ข้าก็ดีใจมากเช่นกันที่ได้พบเจ้าฉือฉู เออฉือฉูเข้ามาที่ลานชั้นในก่อนข้าและอยู่ลำดับที่เก้าดังนั้นข้าไม่ต้องเรียกเขาว่าพี่เก้าเหรอ แย่แล้วข้าเป็นคนสุดท้ายในลานชั้นใน ข้าก็เป็นน้องเล็กงั้นสิ อืมรองคณบดีตรง วันนี้ลูกศิษย์ทุกคนมาที่ลานชั้นในกันครบแล้วใช่ไหม รองคณบดีตรงทุกคนอยู่ที่นี่หมดยกเว้นน้องชายคนที่สอง เย่เสี่ยวเอ๋อนับจากวันนี้เป็นต้นไปเจ้าจะเป็นศิษย์ของลานชั้นในนี่คือรุ่นพี่ของเจ้าทั้งหมดเจ้าควรขอคำแนะนำจากพวกเขาในอนาคตนะ เป็นความรับผิดชอบของเราที่ขจัดความชั่วร้ายและปกป้องประชาชนทั่วไป ตกลงลูกศิษย์จะจำไว้ นี่คือแหวนของเจ้ามันคือสิ่งที่แรงถึงตัวตนของเจ้าในฐานะลูกศิษย์ของลานชั้นใน ใส่มันซะแล้วเจ้าก็จะสามารถเข้าออกที่ลานชั้นในได้ตามใจชอบเก็บให้ดีล่ะอย่าทำหายนะ เย่เสี่ยวเอ๋อวันนี้เจ้าไปกวาดห้องโถงสามห้องในลานชั้นในก่อนเพื่อเจ้าจะได้คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมด้านใน ได้ค่ะ <laughs> กวาดพื้นเหรอเข้ามาที่นี่เพื่อฝึกซ้อมนะ รองคณบดีตรงข้าก็อยากไปทำความสะอาดด้วย ข้าไม่ได้เข้ามาที่ลานชั้นในหลายวันแล้วและข้าก็ยังไม่คุ้นเคยกับวัดด้วย ใช่ใช่ เฮ้ในการเป็นรุ่นน้องเจ้าต้องกวาดพื้นอย่างหนักแบบนี้เจ้ารู้สึกสบายจริงๆเหรอ เออข้าหลิงเฟยหากเจ้ามีความสุขที่ได้หัวเราะเยาะน้องชายของเจ้าเจ้าควรจะไปกวาดพื้นด้วยนะ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เฮ้ยกวาดห้องโถงนี่เหนื่อยที่สุดในโลกเลย รองคณบดีทำไมถึงยังไม่สืบต้นตอของเรื่องเสียเสี้ยววิญญาณชั่วร้ายนั่นนะ ฝ่ายฝึกอบรมสูญเสียข้อมูลของลูกค้าที่ทำให้ภารกิจเนี้ย ตอนนี้เราสามารถสืบหาได้ทางเดียวคือจากพระจันทร์สีเงินเท่านั้น ฮะนี่พวกเขากำลังพูดถึงพระจันทร์สีเงินอย่างนั้นเหรอ ความแข็งแกร่งของพระจันทร์สีเงินน่าจะประทับใจมาในเมืองหยานมีคนน้อยมากที่จะมีพลังวิญญาณระดับหกได้เจ้าไปสืบประวัติของเขามาหน่อยว่าเขามีความเป็นมายังไงบ้าง คนคนนี้เจ้าเล่ห์จริงๆไม่เคยมีใครติดต่อกับเขาหรือได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขาเลยสักคน แต่ข้าเพิ่งได้ข่าวมาว่ามีคนเห็นพระจันทร์สีเงินไปที่โรงน้ำชาอู่ซินข้าว่าตอนนี้เขาน่าจะยังอยู่ที่นั่น อืมตกลง พระจันทร์สีเงินเผชิญหน้ากับซี่หยุนถังซ้ำแล้วซ้ำอีกและเขายังไม่สามารถกำจัดเศษวิญญาณชั่วร้ายได้ เจ้านำผู้ฝึกฝนระดับหกไปด้วยกันทั้งสองสามคนถ้าจับเข้ามาเป็นๆไม่ได้ก็ฆ่าเขาที่โรงน้ำชาอู่ซินได้เลย ครับ อะไรนะฆ่าเขาอย่างนั้นเหรอ เขาประพฤติตัวไม่ดีและไม่ใช่คนที่มีความชอบธรรมมากนักแต่เขาก็ไม่เคยทำร้ายใครเรียกสอนศิลปะการต่อสู้แก่ข้าด้วย ข้าไม่สามารถเพิกเฉยต่อชีวิตและความตายของเขาได้ข้าต้องรีบไปที่โรงน้ำชาอู่ซินก่อนที่คนของที่ยุนถางจะไปถึงที่นั่นเพื่อแจ้งข่าวแก่เขาเรื่องนี้ ข้าไม่รู้ว่าทำไมพระจันทร์สีเงินถึงเลือกมาดื่มชาที่โรงน้ำชาอู่ซินแห่งเนี้ยที่รายล้อมไปด้วยทะเลสาบ ถ้าคนของซี่หยุนถังไล่ตามเขาเขาต้องโดนจับแน่ๆเพราะมันยากต่อการที่หนีได้พ้น แปลกจังทำไมที่นี่เหมือนไม่มีใครอยู่เลยแฮะ เอ๊ะใครจะตายแล้วยังมัวมานั่งดื่มอยู่ได้ เออองค์ชายซาน เป็นเขาไปได้ยังไงเนี่ย เออเย่เสี่ยวเออ นี่องค์ชายซานมาทำอะไรที่นี่ ที่นี่โรงน้ำชานี่ข้าก็มาดื่มชาสิแล้วจู่ๆเจ้าบุกมาทำไมในโรงน้ำชาของข้าล่ะ พูดตามตรงนะข้ามาหาใครบางคนนะ เจ้าหมาใครกันเหรอมีอะไรให้ข้าช่วยไหม ข้าเพิ่งเห็นผีเสื้อเสียงเมืองของเขาที่นี่แต่ทำไมไม่มีเงาของเขาเลยแฮะ องค์ชายท่านเห็นชายชุดดำและใส่หน้ากากสีเงินบ้างไหม อืม ไม่เคยเห็นนะ ขอบคุณนะ ฮะหรือว่าเขาจะถูกพาตัวไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นน่ะ เอ๊ะนี่มันเป็นคาถาของที่ยุนถังนี่นา พวกเขาคิดว่าพระจันทร์สีเงินมาที่นี่เลยจะใช้รูปแบบดาบฆ่าเขา เย่เสี่ยวเอ๋อนี่เจ้าดึงดูดรูปแบบดาบนี่มาเพื่อกำจัดข้าอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่แน่นอน องค์ชายซานที่นี่ไม่ปลอดภัยเราต้องรีบไปจากที่นี่โดยเร็ว อืม เย่เสี่ยวเอ๋อเจ้ากอดข้าให้แน่นๆนะ ฮะ ฟรุบ อะไรกัน ฟิว ตูบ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  อืม โรงน้ำชานี่ระเบิดแล้วมันอันตรายมากนะท่านต้องรีบออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุด